โอเคครับ วันนี้อยู่กับอาเฉินปากดำนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมา เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ เนี่ยวันนี้ผมก็ใครก็ไม่รู้โพสทวิตผมก็โพสเรียกมานะ เดี๋ยวจะมาสอนแก้มีด trick ไอ้พวก trick ใหม่อะปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนอะเนี่ยทำทรงตึงเดี๋ยวเจอกู
ฮัลโหลครับ
แก้นะครับ ง่ายๆเลย ไป แทงยาว ละมาเรียบร้อย โง่ แค่นั้นเลยครับ มันปล่อยขี้ขวามันก็ตายอะเอาง่ายเลย อันนี้ไม่ใช่วิธีแก้นะครับ เมื่อกี้พูดผิด กูจะแก้ให้ดูนะ เนี่ยวิธีแก้เลยง่ายๆ อ่ะ เนี่ยแทงบูทไป กูไม่เล่นด้วย แทงไป reflex ให้มันไวกว่า เห็นปะ เนี่ยแทงยาวไป มันหาจังหวะไม่ให้มันเล่นเอ่อมีด trick ใหม่อ่ะ ถีบ ปั๊มยา มันจะ boost มันจะ boost แล้วผมก็ เนี่ยมันเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว เราก็ทำอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็หลบ เนี่ย เนี่ย แล้วเราก็ปั๊มยา อันนี้ทิศร้อยนะ ไม่รู้ผมจะโดนเปล่า เนี่ย มันพลาดแล้วนะ โดน แค่นั้นแหละ จบ เฮียกระจอกเฮียลูกกะหรี่ สัตว์มีดใหม่ลุงลัง เฮียน่ารำคาญไอ้เฮีย มีด trick ใหม่เฮียอะไรปัญญาอ่อนไอ้ลูกกะหรี่เอ้ยหัวเหลืองหัวขี้ทุเรศ สัตว์เจอโก มา นี่ครับ ปั๊มยาไป step step by step ครับ ทำอย่างงี้ครับ ดีตัวให้มันไวครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย ไม่ต้องไปแทงเฮียอะไรหรอกยุกยิกไอ้เฮีย แค่รีตัวให้ไวกว่าแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเยอะเลยไอ้เฮียนี่ติ่มแล้วไอ้เฮียนี่ติ่มแล้ว มันเริ่มติ่มแล้ว <coughs> ผมบอกเลยนะ ว่ามันติ่มเลยอะไอ้มี trick ใหม่เฮียเนี่ยน่าเบื่อเนี่ยเราก็แทงยาวไปใช่ปะปุ๊บเราอ้อมไปข้างหลังมัน มันจะทำ trick ใหม่อีกแล้วเอาอีกแล้วอ่ะ trick ใหม่อะไรมึงโดนกูแทงยาวไป อ่ะยังไง ยังไงล่ะปั๊มยาวไปเนี่ยเนี่ย อืมนั่นแหละ boost ให้มันไวกว่าแค่นั้นนะควยกระจอกเฮียแค่นี้ก็ตายแล้วไอ้สัตว์เฮียมีดกากาก trick ไวเป็นยาวอ่อนลุงลังไอ้เฮียเจอกูแก้หมดอะควายเดี๋ยวนะ ตัวแข็งเหรอเห็นปะมันมันจะทำ trick ใหม่เห็นปะเราก็ reflex ให้มันไวอะแค่นั้นแหละเฮียปัญญาอ่อนไอ้เฮียเจอกูดิ ไอ้เฮียนี่พลาดนะทำอย่างนี้เล่นพลาดนะไอ้สัตว์เล่นพลาดนะมึงอะเฮียกระจอกควาย เนี่ยมันเป็น step แบบ step by step เลยครับ เนี่ยทำเงี้ยแล้วก็เข้าออกแล้วก็ออก แล้วก็ boost ยังไง พอมาอย่างนี้ยังไง โดนกูไหมอืม อืม โดน โดนไหม โดนไหมปั๊มยาไป เนี่ยมันงงมันเล่นไม่เป็น มันเออมันไปไม่ถูกแล้วเนี่ยมันโดนมีดแบบเนี้ยไอ้เหี้ยโง่ ตายเหี้ยกระจอก ลาวครับ มีดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ มาดิ อะไร จะทำทริคใหม่เหรอ จะทำทริคใหม่เหรอไอสัตว์ จะทำทริคใหม่เหรอไอ้เหี้ย จะทำทริคใหม่เหรอไอ้เหี้ยกระจอก ควาย ยาวอ่ะไอ้เหี้ย แบบเบสิกก่อนเลยนะ คือเนี่ยเราเข้าออกเข้าออกอย่างเงี้ย อ่ะ ไป เราต้อง reflex ให้ไวกว่า แค่นั้น ถึงแม้เราจะเซเราก็ต้องเอาตัวเรากลับมาข้างหลังให้ได้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่น่ายากสำหรับคนที่เล่นมีดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตาย ชิกระจอก คิดไว้เสมอว่าเราต้องเอาตัวเราไปอยู่ข้างหลัง แค่นั้น เวลาที่มันหามุมอะ ถ้าคนเล่นมีดบ่อยจะรู้ระยะว่าเวลาเนี่ย เวลามันเคาน์เตอร์กลับอะมันจะเป็นยังไง ชิกระจอก ตอนนี้เราหันมานี่แล้ว โอเคปะมันไม่โดนเราอะเนี่ย แล้วก็โดนเรา โอเค มันจะไปข้างหลังทิศร้อยเพื่อจะบูท ยังไง ปั๊มยา ยังไง อืม กูหลบ ยังไงมึง ทิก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 หลอกทิกใหม่เหรอ ทิกใหม่เหรอไอ้เหี้ยชิกระจอก กูรู้ ควาย ไม่ต้องไปแบบเนี่ย โง่โง่ อันเนี้ย เอาตัวไปอยู่ข้างหลังยังไงวะ เนี่ย อย่าปล่อยคลิกขวาเล่นกับกูไอ้เหี้ยกระจอก ไป เล่นอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ย อย่างเงี้ย เข้าออกก็ได้ แล้วก็หลบให้ทัน แค่นั้น เข้าออก เข้าออก เอาอีกแล้ว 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 ทิกใหม่อีกแล้ว งง ไปไม่เป็นเปล่า ไปไม่เป็นเปล่า เราไวกว่า อืม ไปไม่เป็นละเนี่ยเราเปิดแทงยาวไปใช่ปะแล้วเราก็ยึกยักอะ เนี่ยแล้วเราก็บูทไป บูทหน่วงเนี่ย ไประหว่างแทงยาวกดปั๊มยารอเลย เนี่ยปาดไป ไม่ก็ตายหาแล้วไอ้เหี้ย ชิกระจอก เป็นไงบ้างครับ ดูคลิปไอเฉินแล้วเรียนรู้เพิ่มขึ้นไหมครับ ก็อยากจะบอกขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไอเฉินไว้ในอ้อมอกด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ชิกระจอก